รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน เมื่อวันที่ 2 และ 3 นำโดยนายกิติพงศ์กาลังผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมสัมมนาเพื่อพัฒนาวิชาการสกร ในเขตพื้นที่ภาคเหนือ ประจำปี 2567 เพื่อเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผลงาน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 4-6 นายกิติพงศ์กาลังผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ได้มอบหมายให้นางสาววชราพรเทียมแสน นางพัชรพรเขื่อนจักร นายภาคภูมิอธวัน และนายภาคภูมิไข่คำ ตำแหน่งครูกศนตำบล เข้าร่วมโครงการ อบรมพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษาโคชชิ่ง ณ ห้องประชุมจามจุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 6 และ 7 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพ สมาชิกชมรม To Be Number One ในกลุ่มเป้าหมายนักศึกษาสกรระดับตำบล และนักศึกษาทหารกองประจำการ โดยได้รับเกียรติจากนายทศพรผ่องศรีสุข ปลัดอาวุโส เป็นประธานในพิธี และได้รับเกียรติจากนางสาวธิติพรบุตรทิจักร ให้การกล่าวต้อนรับดรสิริโชค พิพัฒน์เสถียรกุล ศึกษาธิการจังหวัดน่าน นางจินตนาจันดี รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่าน นอกจากนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์จากนายกิติศักดิ์แก้วนิ่ม นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ และคณะทีมวิทยากร ร่วมให้ความรู้ในการจัดกิจกรรม ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน และกลุ่มเป้าหมายนักศึกษาในเรือนจำจังหวัดน่าน ณ เรือนจำจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 9 นายกิติพงศ์กาลังผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ได้มอบหมายให้นางสาววชราพรเทียมแสน นางพัชรพรเขื่อนจักร ตำแหน่งครูกศนตำบล และนางสาวเจนจิราเขื่อนวงศ์ตำแหน่งครูอาสาสมัครพื้นที่ปกติ เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานของชมรม To Be Number One ณ โรงแรมน่านตรึงใจจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 7-9 นำโดยนายกิติพงศ์กาลังผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน และนางสวนีมาสม ข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและข้าราชการครู เพื่อการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ 21 ณ ห้องประชุมจามจุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 13 นายกิติพงศ์กาลังผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ได้มอบหมายให้นางสวนีมาสม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้อนรับคณะศึกษา และพัฒนามาตรฐานการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล จากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ่อสวบ และห้องประชุมจามจุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 13-15 นำโดยนายกิติพงศ์กาลังผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน พร้อมด้วยคณะครู และนักศึกษา เข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อมประเภทนวัตกรรมจากขยะ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับประเทศ โครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ศิลปะภาพนูนต่ำจากกล่องนม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 15 และ 16 นำโดยนางสวนีมาสม ข้าราชการครู และคณะครู ศูนย์การศึกษาเพื่อชุมชนในเขตภูเขา สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาสมรรถนะการปฏิบัติหน้าที่บนพื้นที่สูง ศูนย์การศึกษาเพื่อชุมชนในเขตภูเขา เพื่อรองรับภารกิจ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ณ โรงแรมน่านตรึงใจจังหวัดน่าน วันที่ 17 และ 18 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ได้ดำเนินการประเมินเทียบระดับการศึกษา ด้านมิติความรู้ความคิด ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยมีนายกิติพงศ์กาลังผู้บริหารสถานศึกษา เป็นประธานสนามสอบ และได้รับการนิเทศติดตามให้กำลังใจจาก นางสาวดรุณีกับบัว รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน เมื่อวันที่ 19 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน เข้าร่วมประเมินสกรระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีนางสาวทิติพรบุตรจักรผู้อำนวยการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน เป็นประธานคณะกรรมการ ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง เมื่อวันที่ 19 และ 20 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านวิชาการ ในรุ่นที่ 1 กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาในเรือนจำจังหวัดน่าน โดยใช้ชุดการเรียนรู้ด้วยตนเอง Safe Learning Package มาเป็นสื่อประกอบการจัดการเรียนรู้ ณ เรือนจำจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 21 และ 22 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านวิชาการ ในรุ่นที่ 2 กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และนักศึกษาทหารกองประจำการ โดยใช้ชุดการเรียนรู้ด้วยตนเอง Safe Learning Package มาเป็นสื่อประกอบการจัดการเรียนรู้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน เมื่อวันที่ 25 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ดำเนินการจัดการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ เรือนจำจังหวัดน่าน และเมื่อวันที่ 25 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน แพ็คถุงยังชีพจำนวน 100 ชุด เพื่อบรรเทาทุกข์ความเดือดร้อน และช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่าน ณ ศูนย์ราชการจังหวัดน่าน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน